น um ี่โอ okay, ouais, ๊ะจะว่าหำมตุ้งอยู่นี่สบายดียามสาตอนนี้คอยยังอยู่ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลเมื่อวานนี้สุ้เฮาเสื้อมองไหวแล้วกะเมื่อนี้ก็ต้องพยายาม การมาป้าทุกครั้งนั้นเฮาก็ต้องด้หาก,กินการหาก,กินแต่ละเธอก็ต้องได้เสื้อมองนะแต่ว่าการเสื้อมองนี้เฮาจะมีได้เสื้อมองเก่าแต่เขาจะย้ายไปมุงใหม่ตลอดที่พาคกลางเส้ากันเฮาขอจะย้ายคือกันนะไปวันนี้เฮาไปย่ามองกันบาทเลย ก้อนหินนี้คักเลยเนาะเอาห้องนอืมเข้าไปนอนป่ได้ลอืมฮะต์ตูมสุดยอดเพรความเย็นเย็น

สืนหย่อนความงามเลยอือปิดแต่เอาเมื่อปันปุ้เนาะแต่มันก็ปุ้งไม่ได้นะมันอยู่ในธรรมชาติเลยเออมันไม่ได้มันอยู่ในธรรมชาติมันอยู่ในหินเลยอันนี้คือิบัดอกดอกอ่ะนะดอกไข่น้ำบัดอกบพอดีมีจักนะเพราะว่าคือว่ามันมีความหูดันตัวนี้แน่อะ พี่น้องชาวไทยเอื้นมาจักดอกไปเลยแหละกำลังขึ้นจักนะงามาเลยซ่อ,ยอนเลยนะีนอ่อนอนเลยนะเบิ่งจะคือตื้นนะแต่เล็กนเนาะน,นี่ตัวน,นี้ก็แห้งหลายนี่เฮ้ย ล้มได้สุดยอดเลยแถวนี้สวรรค์บนดินปูนโอ้โสวรรค์เนี่เนาะเฮ้ยันนะเนี่ยน่เว่า การที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีเย็บเออนกไหมนี่นะฮะเจเข้าจะเฮอมันันตายไปโดยที่มันบ่ต้องเข้าบ่ต้องเย็บมันอืมอะไร สองตัวไม่ลงละโอ้ฮะ mm hmm. มงนี้นี่ขนา,ขนาดอะไรมงนี้เราใส่กระโดดน้ำนี้นขาดนะ mm hmm. ไปแล้วตัวนึงฮอ้ตัวนึงตัวนึงม้ป้าตัวน้ำกดก่อใส่กเอนเดอโอเซ็ตวันนี้ อันห้าใช้ชีวิตอยู่ในป่าน่ะมันดีอย่างหนึ่งค่อยบอกว่าแต่ละเธอนะถ้าห้าไปเสาหงแฮมนะอยู่ในเมืองนะมันแพงและก็ซื้อของกินพร้อมเสียค้านั้นมันลดพร้อมแต่มาป้าเนี่ยหาถือแต่โตห้าถือมองมาแลวห้าไปเื้อมองแล้วห้าก็ได้ป่ามากินมีความสุขพร้อมเห็นตัวนี้แล้เรวเชือเชื้อเชื่ออ๋อไปบันนี้ไปยังงานเลย เอีทุกคนเห็นบอลไม้ลำนปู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 นไม่ย่างเนโตง่ายลำนี้ปีนแล้วปน้ไหมปนแล้วไได้เดี๋ไมมลำนะนั่นมันีเอลดี๋ยวไม้ลำนะนั่นเออไหเนื้อขึ้นเลยบเนี้ยเรือก็ได้นะลำน้องก็ได้สบ เอ็ดนี่ขึ้นนี้ได้นี่นค, okay, คือรถโอเคไปขึ้นมาหนึ่งนี่มีมีมีทางขึ้นขึ้นนี่นี่นี่โอเค <c oughs> okay, บอเคโอเคเอ็ด เพราะว่ามงนี้นี่เป็นมงที่ซูเหาเมื่อทางลัดเขาก็เลยปีนกำแพงีนเมื่อกำแพงมึงจียกมีอัะอิกเพลยเด้ออืมนี่ได้แล้วบันนี้เอ็ดส่วนนี้เมียเขาก็ต้องนี้ออกเอา้

<laughs> con tố Cơm tốt Ờ lắng con tốt mùng lắng giải mùng lắng giải tải hết Mùng Tố hết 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 hết

น้ำนักเจ้าอาโตสุดยอดเลยนี่คือเป็นการมาทางลัดนะ <c oughs> กระเพงนี้หินนี้สูงห้าเมตรนะ <c oughs> ออกอากายไปโตเลย <c oughs> เดี๋ยวพาทุกคนสำรวจมุมนี้ก่อนวะมุมเนี้ยอ,อ,นะอ,อ,อันนี้เนี่ยเป็นดอกพึ่งนะอันนี้ดอกพึ่งอันนี้เนี่มันจะเกิดตามธรรมชาตินะ ดอกพึ่งนี่นะเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วมีฮู้จักว่าดอกพึ่งสายพันธุ์เลยนะคือเกิดขึ้นมาเต็มเลยมีแม้นดอกพึ่งที่อ่ะนะกเจะาปุแถวจังหวัดนครปฐมได้มีแม้นแต่มีหัวไม่เป็นดอกหรือบอนะมันจะเกิดขึ้นตามหินดานนี่ดอกนี้งามเลดอกนี้ดอกพึ่งเลยสายพันธุ์เลยนี่ว้าตัวนะงามเลย <Okay. S 1> สายพันเลยดินี่นี่อ่าถูกงามเลยว้าวเด็ดเปี้ยงขึ้นเลยบ้านเลยอืมนี่อันนี้หมนนอนนะหมอนขึ้นนี้เนาะนอนนี้เลยเป็นเรื่องหมอนขึ้นนี้อโอเคบ่น,นอน Oh. Ừ. Phí lên này Phan Ok đây chỗ. Hả? Cây rồi đây Vì đây phải ừ. đó Ờ Chỉ là chốt mà đâu sao Chốt mà ăn đâu hơn, con, hơn ừ. đấy rồi, rồi. <laughs> rồi. Chỉ là Wow Nè

หันม้วนม้วนเลยอืมสาเหตุที่ย้ายก็คือมันเด็ด <c oughs> เพราะว่าถ้าตอนแรกมันโอเคอยู่นะถ้าตอนนี้มันเด็ดแล้วเขามีไหวได้

มีน้ำอ้อยหน้าตั้งหินข้างพร้อมอ่อ,อวันนี้เฮดเมนูอ้อยโอเค มุซึกว่าเข้าย้ายที่หม่นี่เป็นบ่อนที่แบบว่าสุดคักเลยนะหาที่เป๊ป่านไม่ได้หาที่เป็นหญ้าไม่ได้เลยนะนอกจะว่ามันคัก

ดีผู้ก็กระโดดนี่ฮ่าโดนเชือกระชากนั่นเชือกเชือนั่นเราปะซะฮะเชือกนั่นเราปะงานเตรียกระปุกเอ่ออืมมาที่มาอีกเอาอีแล้วกินดูกแม่กได้ Off รสาติหรัก่นเลอ คืออันน่ะกะหอที่ห่าปป้งมาแล้วสอยแล้วฟักแล้วแล้วมาคูซินี่คือกันปรุงร้อยนี่เนาะมีผู้ใดปรุงเชื่อผักกระพุ้งเชอแรกเือคือแบบซึ่งมะนาวพร้อมเออมะนาวพร้อมแล้วมีบัวพักพร้อมอ๋าตู่กิ่นหอดผู้มีได้เคยกินเนาะ คยอาจจะเคยกินหึิงเลยไม่ได้เคยกินนะมันเปไปยังเดาะเขากินเพิ่มก็ได้ลาบกับโ hone โอเคทำนี้เนาะอาบอลอ้ามน้ำชุ่งหอกกับคงแหมฮะดาวได้เหมือนแหมฮะดาวเป๊ะเลยน้ำก็จะหมุนเว้นไปตลอดถ้ายงแหมฮะดาวเนี่ยบอลอ้ามน้ำนี่นน้ำจะขังแล้วเสียเงินแพงบอลเขาอยู่นี่ ฟี่ทุกอย่างอันกินกาแฟจะว่าเขาเสียเวลาไปหาเาหาอาเท่านั้นแหละนี่คือกระโต o a เขาแจม<ำ>นักดี S <S ของกินเท um ่าวันนี้มีลาบกระหอมีต้มก้อย้มไส้เออก้อยเนาะเออไม่ละก้อยกระหอเท่าประเทศได้เขาว่ามีชื่มีก้อยกระหอมีอ้อปลาปิ้งปลาปิ้งปลากังเนาะปลาโคตรพร้อมมีต้มสดมาได้ทุกคนเด้ออ่าทาั้งพี่นอ้องทั้งประเทศไทยประเทศลาวพุทธิยุทั้อทงอเมริกานนเนี่นเนาะมากินข้าวนำกันบานนี้ยังที่ว่าไปแล้วว่าอาหาร้นมีหลายอย่าง อาหารนั้นมาจากครรมสาติล้วนๆเขาก็ข้องให้ด้วยเขากะแดขอ,บ,ขอ,ขอบานนี่อ,อือหือนี่นี่คือหลับของเนะ่อนะอือ ไปแน่ออปลาในค่ายดีใช่ไหมนีออกปา,านนออกปกางนี่คนยังแนมขามแล้วมือนนนัมาแล้วตัวนามัดหมแล้วที่ห้าม่ใช่ตัวน,นี้อือะ <c oughs> เห็นเดา,ากินข้าอยู่ป่าก็กินเอากินเอาลดแทบแบบนี้เลไมีตวาอยู่บานเงี้ยอ ก็เลิกทำอ้อยหน่าเมดแล้วบ่เมดละไมด่อไรกันมดเลยรใช่ไหมมื่อเท่านี้อ๋อโต้ตพอดีแซบลายว่าแซบได้เป็นเรื่องสบายนี้นอนใจ่ไหมเข้าก่อนใจะไม่เข้าก่อนตามสบายใช่กินข้าวอินมปร้อยนะพี่น้องฉบับนี้คือกะสีได้พักพ่อนบ่อนี้อ่าสีเฮ็ดกิจกรรเป็นเรื่องกะสีได้เฮ็ดวิดีโอคือพี่น้องได้เบิ่งคือเก่า ขอพักผ่อนบันนี้เม,มออย์เมออย์ยังเมยยังไปหั่นไปนจอกแจ๊กแลก็กกกกนอนพักพ่อนเอาบรรยากาศวันนี้นะบรรยากาศวันนี้มันน่าน,นอนแล้วก็มาป้าทุกเธอกินข้าวแซ่บทุกเธอไม่ได้จำเจ้วก็แซ่บนั่นคือวิถีชีวิตของคนอยู่ป่าคักหมุนแซ่บท,ทุกเธอนี่มาแล้วก,ก็มีความสุขทุกเธอนะเอากระสนันละพักวิดีโอไว้ชั่วนี้แล้วก็คลิปหน้าจงคบกันไหมแล้วก็จีฮิวิดีโอ แบบวิถีชีวิตชาวบ้านหอาไปเชือดหอบกบทายพี่น้องเดืเบิึงไปพักเชือดก่ะถ่ายให้พี่น้องเดืเบิงึเงเฮ็ดกินพี่เลือกกะถ่ายให้พี่น้องเดืเบิงเเงบงบึงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปก่อนพี่น้องเลย